เรียกว่าอะไรนะ
มะม่วงกับน้ำผัก
มะม่วงน้ำผักนี่ฝีมือ นี่เลยนะครับ
สวัสดีก่อนที่สวัสดีคนหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
<laughs> สวัสดีจริงจังมาก
ตลกวะเนี่ย
สวัสดีจริงจังมาก พี่แบงกี้ได้ฟัง นี่นะครับ บรรยากาศวันนี้
อากาศหนาวมากแต่ไม่บอกว่าอยู่ไหนนะครับ
อากาศหนาวมาก
บักม่วงฮะบักม่วง
อากาศหนาวมาก บักม่วงนี่
มอสหายแล้วใช่ไหมคะหายแล้วครับ อยู่ภาคเหนือหรือเปล่า ไม่บอกนะฮะ หมอใส่เสื้อร้านพี่หมูหยองหรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับ
เป็นตาแซบ
ไปเหอะไปเหอะพอแค่นี้พอหอมปากหอมคอ
โอเค นี่นะครับ
มันเริ่มมีเม้นต์แปลกๆแล้ว